สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อมาคุยกันเรื่องเหรียญดิจิตอลตัวหนึ่งชื่อ AFX ค่ะ คือตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงกันเยอะพอสมควรเลย แล้วก็มีข้อมูลวิเคราะห์ล่าสุดณวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ที่แบบน่าสนใจมาก เรามาลองดูกันค่ะว่าข้อมูลชุดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง
ครับ เหมือนเรามาลองต่อจิ๊กซอว์กันดูนะครับเอ่อดูข้อมูลแต่ละชิ้นไปทำความเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วก็กลไกเบื้องหลัง เพื่อเอ่อประเมินภาพรวมแล้วก็ความเป็นไปได้ในอนาคตของ AFX เนี่ยจากข้อมูลที่เรามีอยู่ก็จะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ผมว่าคนที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับคริปโตมาก ก็น่าจะพอตามทันได้ไม่ยากครับ
ค่ะ ชิ้นแรกที่แบบดึงดูดตามากเลยนะคะ คือข้อมูลการซื้อขายล่าสุดเลย ราคาเนี่ยขยับขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะแถวๆ สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดห้าสอง ดอลลาร์ ปริมาณซื้อขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็เอ่อราวๆ เก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์นะคะ
อืม ครับ
แต่ที่มันสะดุดตามากจริงๆ คือปริมาณซื้อค่ะ มันสูงถึง เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์เลยนะ เทียบกับฝั่งขายที่มีแค่ประมาณ แปดพันห้าร้อย ดอลลาร์เอง คือมันเหมือนคนขายแทบจะไม่มีเลย อันนี้มันยังไงคะ มันบอกอะไรเราได้บ้าง
โอ้ อันนี้เอออันนี้แรงมากนะครับ คือปกติเราจะเห็นสมดุลมากกว่านี้ การที่แบบว่าแรงซื้อท่วมท้นขนาดนี้แล้วแรงขายมีนิดเดียวเนี่ย เออมันอาจจะบ่งชี้ถึงความเชื่อมั่นที่สูงมากๆในตลาดตอนนี้ หรืออาจจะมีการเอ่อการสะสมเหรียญอย่างมีนัยสำคัญจากกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอยู่ก็ได้ครับ เหมือนกำลังรอจังหวะอะไรบางอย่าง
อือหือ
ซึ่งเป็นสัญญาณที่นักวิเคราะห์ให้ความสนใจเป็นพิเศษเลยครับ จุดนี้
ไม่ใช่แค่แรงซื้อที่น่าสนใจนะคะ สภาพคล่องหรือ liquidity ก็แบบว้าวมาก บน PancakeSwap ข้อมูลบอกว่ามีสูงถึง หนึ่งจุดสามสี่ พันล้านดอลลาร์เลยนะคะ อันนี้ถือว่าสูงมากๆ ๆ เลยสำหรับเหรียญที่เอ่อข้อมูลบอกว่าเพิ่งเปิดตัวมาไม่ถึง ห้า วันเอง ตรงนี้มันก็น่าทึ่งนะคะ แต่แอบคิดนิดนึงไหมคะว่า เอ๊ะ มันดูดีเกินไปหรือเปล่าคะสำหรับเหรียญใหม่ขนาดนี้
ครับ เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยครับ คือสภาพคล่องสูงแล้วก็เกิดขึ้นเร็วขนาดนี้เนี่ยเอ่ออาจจะมาจากกลไกตอนเปิดตัว หรืออาจจะมีการใส่เงินทุนตั้งต้นเข้ามาเยอะมากจริง ๆ ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องติดตามดูความยั่งยืนกันต่อไปนะครับ
ค่ะ
แต่ในแง่บวกเนี่ยสภาพคล่องที่สูงปรี๊ดแบบนี้ ก็เหมือนเราสร้างถนน แปด เลนให้รถวิ่งสะดวกครับ คือทำให้การซื้อขายมันง่าย ไม่ติดขัด ลดผลกระทบต่อราคาเวลาคนซื้อขายล็อตใหญ่
อ๋อ ค่ะ
ๆ ส่วนมูลค่าตามราคาตลาดแบบปรับลดหรือ เอฟ ดี วี ที่ประมาณ สามจุดหกเจ็ด พันล้านดอลลาร์ อันนี้คือการประเมินมูลค่าถ้าเหรียญทั้งหมดถูกปล่อยออกมาครบแล้วนะครับ ตรงนี้ข้อมูลเขาชี้ว่ายังเล็กกว่าเหรียญในกลุ่มเดียวกันอย่าง เอฟ อี ที หรือ เอ จี ไอ เอ็กซ์
อืม
ก็อาจจะแปลว่ายังมีupside หรือพื้นที่ให้เติบโตได้อีกเยอะ ถ้าทุกอย่างมันเป็นไปตามแผนที่เขาวางไว้นะครับ
ค่ะ แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างคือในคู่เหรียญ AFX กับ ยู เอส ดี ไอ ซึ่ง ยู เอส ดี ไอ นี่เป็น stablecoin ของระบบเขาเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็น stablecoin ของเขาเอง
มี AFX ในพูลตั้ง สามสิบแปด ล้านกว่าเหรียญ แล้วก็มี ยู เอส ดี ไอ อีก หกร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านดอลลาร์ โห ตัวเลขนี้มันยิ่งตอกย้ำเลยนะคะว่ามีเม็ดเงินจริง ๆ ไหลเข้ามาเยอะมาก บวกกับจำนวนผู้ถือครองที่ข้อมูลบอกว่าเกิน สองแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบหก กระเป๋าไปแล้ว โตเร็วมากจริง ๆ
ครับ การเติบโตของผู้ถือครองที่เร็วขนาดนี้ก็สำคัญมากครับ มันสะท้อนการยอมรับที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เป็นฐานสำคัญเลยนะครับ ของการสร้างสิ่งที่เรียกว่า network effect คือยิ่งมีคนใช้เยอะ เครือข่ายมันก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น
ทั้งแรงซื้อทั้งสภาพคล่องจำนวนผู้ถือดูไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะคะ ทีนี้อะไรคือกลไกหรือแผนการที่ข้อมูลบอกว่าทำให้ AFX ดูแบบว่าแตกต่างจากเหรียญอื่น ๆ ในตลาดล่ะคะ
ข้อมูลชี้ไปหลายจุดเหมือนกันครับ อย่างแรกคือการเปิดตัวแบบ staking based launch คือเน้นให้คนเอาเหรียญมาฝาก หรือ stake เพื่อรับผลตอบแทนตั้งแต่แรก ๆ เลย แทนที่จะเน้นขายเหรียญอย่างเดียว
อ๋อ เน้นให้ถือยาว
ประมาณนั้นครับ แล้วก็มีระบบล็อกกับ Unlock เหรียญ อันนี้น่าจะออกแบบมาเพื่อบริหารจัดการ supply เหรียญในตลาด แล้วก็ส่งเสริมการถือยาวอย่างที่ว่า มีแผนจะพัฒนา เอ ไอ Aggregator กับ เอ ไอ ซี อี เอ็กซ์ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มซื้อขายที่ใช้ เอ ไอ มาช่วยจัดการ
ๆ อืมอืม
และเป้าหมายใหญ่ที่แบบไม่ค่อยเห็นในโลกคริปโตเท่าไหร่ คือการวางแผนจะนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ หรือ ไอ พี โอ ระดับโลกเลยครับ
โห ตั้งเป้าไปถึง ไอ พี โอ นี่เรื่องใหญ่มากเลยนะคะ มันเปลี่ยนมุมมองต่อโปรเจกต์คริปโตไปได้เลยนะ อันนี้มันส่งผลต่อการประเมินมูลค่าในระยะยาวยังไงบ้างคะ
ครับ มันทำให้ AFX ดูมีความเป็นธุรกิจมากขึ้น มีแผนระยะยาวที่จับต้องได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่เหรียญที่แบบเน้นเก็งกำไรสั้น ๆ เหมือนเขาพยายามจะสร้างสะพานเชื่อมระหว่างโลกคริปโตกับเอ่อระบบการเงินแบบเดิมๆ ซึ่งถ้าทำได้จริง ๆ เนี่ย มูลค่าเหรียญก็อาจจะไม่ได้ผูกอยู่กับแค่กระแสในโลกคริปโตอย่างเดียวแล้ว แต่จะไปเชื่อมกับผลประกอบการ แผนธุรกิจจริง ๆ ในอนาคตด้วยครับ
เข้าใจเลยค่ะ ด้วยแผนที่ดูยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ข้อมูลก็เลยลองฉายภาพราคาเป้าหมายในอนาคตไว้ด้วยเหมือนกัน แต่อันนี้ต้องย้ำเลยใช่ไหมคะว่าเป็นการคาดการณ์ที่ผูกกับเงื่อนไขเยอะมาก
ถูกต้องครับ อันนี้ย้ำเลยว่าเป็นแค่สถานการณ์จำลองหรือ scenario นะครับ ที่อิงตามข้อมูลณตอนนั้น แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าโปรเจกต์จะทำตามแผนได้จริงไหม เช่น ข้อมูลประเมินว่า เจ็ด วัน ถ้ามีฟีเจอร์ใหม่หรือทดสอบระบบ Unlock ก็อาจจะเห็นราคาแถวๆ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ดอลลาร์
อืม
แต่เป้าอาจจะขยับไปถึง สามสิบถึงห้าสิบ ดอลลาร์ได้ ถ้ามีข่าวยืนยันเรื่องเข้า Exchange ใหญ่ ๆ หรืออาจจะไปถึง แปดสิบ ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์หลังเข้า Exchange ไปแล้ว สามสิบ วัน ถ้า Community กับ Staking ยังโตดีอยู่
ค่ะ
แล้วถ้าภายในสิ้นปีนี้ แผนแปลงเป็นหุ้นชัดเจน ปริมาณซื้อขายยังสูง ก็อาจมองไปถึง ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ดอลลาร์ได้เลย แต่ทั้งหมดนี้คือถ้านะครับ ต้องย้ำว่าถ้าการลงทุนจริง ๆ ต้องดูความเสี่ยงรอบด้านเสมอครับ
ถ้าให้สรุปสั้นๆ จากข้อมูลชุดนี้นะคะ จุดเด่นที่ทำให้ AFX ดูมีอะไรที่ไม่เหมือนเหรียญทั่วไปก็คือ การมีเทคโนโลยี AGI อย่าง Taquin System อยู่เบื้องหลัง การเปิดตัวแบบเน้น Staking มี Stablecoin ของตัวเองคือ USDAI สภาพคล่องที่สูงมากๆ ตั้งแต่แรก เป้าหมายชัดเจนว่าจะไป IPO มีกลไกทยอย unlock เหรียญใน เก้าสิบ วัน แล้วก็ Community โตเร็วมาก
ครับข้อมูลยังอ้างอิงมุมมองนักกลยุทธ์ด้วยนะครับ ที่มองว่า AFX เนี่ยกำลังเดินตาม game plan ระดับโลก คล้ายๆที่เหรียญดัง ๆ อย่าง BNB FET หรือ SOL เคยทำแต่เพิ่มความต่างด้วยการผสมระบบ AI DeFi แล้วก็วิสัยทัศน์เรื่องแปลงเป็นหุ้น ซึ่งมุมมองนี้เขามองว่าถ้า AFX ทำตามแผนได้จริง ๆ นะครับ ก็มีโอกาสกลายเป็นตำนานได้เหมือนกัน
ฟังข้อมูลทั้งหมดแล้วก็พอจะเห็นภาพนะคะว่า AFX มีโครงสร้างมีแผนงานที่เออ น่าสนใจแล้วก็พยายามจะสร้างความแตกต่างจริง ๆ เมื่อเทียบกับโปรเจกต์คริปโตทั่วไป
เป็นภาพที่น่าติดตามมากครับ สุดท้ายนี้อาจจะมีคำถามทิ้งท้ายให้เราลองคิดกันต่อเล่น ๆ นะครับว่า ปัจจัยอะไรคือสำคัญที่สุดที่จะตัดสินว่า AFX จะไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ได้จริง แล้วก็อะไรคือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดที่รออยู่ในการพยายามจะเชื่อมโลกคริปโต เข้ากับตลาดหุ้นแบบเดิมๆอย่างที่เขาตั้งเป้าไว้ ก็น่าจะเป็นคำถามที่ช่วยให้เราได้คิดต่อยอดจากข้อมูลที่คุยกันวันนี้ได้ดีครับ